มันก็ไม่มีผลอะไรมา10 กว่าปีต่อมามันก็เกิดอาการค่ะ มีอาการปวดที่ขาและบวม หลังจากนั้นดิฉันก็ไปพบหมอ หมอตรวจว่า ดิฉันมีไวรัสซีที่ติดมากับเลือด เสร็จ ตับมันก็จะแข็ง เพราะไวรัสซีมันไปทำให้ตับแข็งและเลือดก็แข็งตัว ไม่ลงไปเลี้ยงปลายเท้า หมอบอกว่า ปลายเท้ามันก็เริ่มตายค่ะ หมอบอกว่าต้อง เอาตัดขาออกเพื่อรักษาชีวิตดิฉันไว้ ดิฉันก็ต้องตัดขาออกใส่ขาเทียมค่ะ หลังจากนั้นมาน้องชายมาสัก 7-8 ปีเกล็ดเลือด หลังจากนั้นมาก็เกล็ดเลือดดิฉันก็ต่ำ ต่ำ ต่ำมากเลยค่ะ แล้วก็ มันก็ ธรรมดาคนเราเนี่ยจะมีเกล็ดเลือดอยู่ที่ 140,000 แต่ปรากฏว่าที่ตัวดิฉันนี่มีแค่ 24,000
ค่ะ
มันเป็น ภาวะที่แย่มากเลยค่ะ และน้องชายดิฉันก็มาแนะนำดิฉันใช้ไบโอสเปรย์ 7-8 ปีเกล็ดเลือดไม่เคยขึ้นเลยนะคะ อยู่ในระดับ 24,000 น้องชายดิฉันก็แนะนำให้ใช้ไบโอสเปรย์ ดิฉันก็คิดในใจว่าแค่พ่นไปใต้ลิ้นนี่มันจะ ดีอะไรขนาดนั้นค่ะ น้องชายก็บอกว่ามาชวนอีก เจ๊ใช้เถอะ ผมเป็นห่วงสุขภาพเจ๊ ดิฉันก็ลองใช้ เขาบอก ใช้ก็ไม่เป็นไรนี่ ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องใช้ ดิฉันก็ลองใช้ไปได้ประมาณ2 เดือนนะคะ
ค่ะ
2 เดือนกว่าๆพอดีหมอนัดตรวจ ดิฉันก็ไปตรวจตามปกติ ท่านเชื่อไหมคะ ปรากฏว่าเกล็ดเลือดดิฉันขึ้นมา 47,000
โอ้โฮ
ค่ะ ทั้งที่ 7-8 ปี เกล็ดเลือดดิฉันไม่เคยขึ้นเลยค่ะ ขึ้นอยู่ที่ 27,000 24,000 7-8 ปีมาเนี่ยค่ะ สุขภาพดิฉันก็ดีขึ้น ดิฉันก็ บอกญาติพี่น้อง แนะนำญาติพี่น้อง ทุกคนก็เปิดกันที่ 7 รหัสนะคะ
โอ้โฮ
เป็น10 10 ชุดเลยค่ะ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าเราเอาสิ่งที่ดีไปบอกกับเขา เราก็ได้บุญ เขาก็สุขภาพดี หลังจากนั้น ดิฉันก็ พูดไม่ออก ก็เปิดกัน7 รหัส ทุกคนก็ ใช้แล้วผลตอบรับก็ดีกันหมดนะคะ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าไบโอสเปรย์เนี่ย ดีที่สุดค่ะ เพราะช่วยให้ชีวิตดิฉันดีขึ้น พูดไม่ถูกแล้ว
นะคะสิ่งที่รู้สึกถึงความประทับใจคือ อันนี้ขนาดคุณกรองทองถูกตัดขาแต่เธอยังมุ่งมั่นและ ตั้งใจฝ่าฟันเอาชนะสู้ชีวิตได้ และอยากจะถามกลับทุกคนล่ะค่ะแล้วทุกท่านล่ะคะพร้อมที่จะสู้และมุ่งมั่นเหมือนคุณกรองทองไหมคะ สู้ไหมคะ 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 ดังนั้นขอเสียงปรบมือให้คุณกรองทองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมาก